สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับโอมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ รีวิวรถ ที่เต็นท์รถสุพจน์มอเตอร์เซลนะครับ วันนี้มีกระบะ Isuzu D-Max All New 1.9 Blue Power ปี 2017 เข้ามาใหม่นะครับ หล่อมากนะครับบอกว่าหล่อมากนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปชมรถนะครับ ผมขอฝากโปรโมชั่นไว้หน่อยนะครับ ที่ทางเฮียสุพจน์จัดให้กับลูกค้านะครับ ก็ออกรถ0 บาท ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็กระบะนะครับผ่อน 5,000 ทุกคันยันสิ้นปี หมายถึง 1.9 คันนี้ด้วยนะครับ ผ่อนแค่ 5,000 บาทยันสิ้นปีนะครับ แล้วก็ออกรถก็0 บาทออกได้ทุกอาชีพนะครับ ออกรถง่ายๆนะครับ เอกสารก็ไม่ได้ยุ่งยากด้วยนะครับ ของแถมนะครับ มูลค่าอีก 30,000 บาทที่ทางเฮียสุพจน์จัดให้กับลูกค้านะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ลูกค้าที่ได้ออกรถกับเต็นท์รถสุพจน์มอเตอร์เซลก็ถือว่าคุ้มจริงๆนะครับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรถนะครับกระบะ Isuzu D-Max All New 1.9 Blue Power คันนี้นะครับ เป็นรถปี 2017 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ ราคาอยู่ที่ 488,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับผ่อนแค่ 5,000 บาทยันสิ้นปีนะครับ ดูนะครับสภาพ รถภายนอกกันนะครับ ก็กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ สภาพสวยมากนะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมๆรถไม่เคยทำสีมานะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยจมน้ำมาแน่นอนนะครับ มาพร้อมแม็กซิ่งนะครับ มาพร้อมแม็กซิ่งนะครับ ดูนะครับ แม็กซิ่งหล่อๆเลยนะครับ ดำคาดแดงนะครับ สวยมากนะครับ ตัดกับสีรถเลยสีขาวนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ สภาพรถเดิมๆนะครับ รถสวยมากนะครับ รถสวยมากๆ คันนี้นะครับ ออกรถ0 บาทนะครับ ออกรถ0 บาท ผ่อน 5,000 เท่านั้นนะครับ ผ่อน 5,000 ครับ ยันสิ้นปีนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ของ Isuzu นะครับ ลูกค้าที่มองหา Isuzu 1.9 Blue Power ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ตกแต่งได้สวยงามนะครับคันนี้นะครับ มี แม็กไลเนอร์ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เอาไว้ไปบรรทุก สิ่งของก็ไม่เป็นรอยนะครับ สีก็ไม่มีรอยขูดรอยข่วนอะไรนะครับ เดิมๆรถเดิมมาก คือสภาพสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปชมภายในรถนะครับว่าออปชั่น ภายในรถคันนี้ 1.9 Blue Power ปี 2017 เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามมานะครับ สภาพภายในรถ All New 1.9 Blue Power คันนี้กันบ้างนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ 1.9 Blue Power เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกใช้ได้วิทยุนะครับ วิทยุซีดีเป็นของ Isuzu ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ ด้านบนเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับ ยังมีถุงอยู่เลยนะครับ แล้วก็ ทางเฮียสุพจน์ก็ติดตั้ง Defi ให้ลูกค้าอีกด้วยนะครับ6ตัวเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ ติดตั้งให้ฟรีเลยนี่นะครับ ลูกค้าก็ได้ไปก็ถือว่าคุ้มมาก ที่สำคัญนะครับรถ All New 1.9 Blue Power ปี 2017 คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 เท่านั้นนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 นะครับ เลขไมล์น้อยมากนะครับ รถวิ่งมาน้อยมาก แล้วก็เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีดำ สวยเลยนะครับคอนโซลข้างในก็ไม่มีร่องมีรอยอะไรนะครับ คือเหมือนกับรถไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ สภาพสวยจริงๆนะครับ ยังใหม่อยู่เลย เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องเครื่องกันนะครับว่า 1.9 Blue Power ห้องเครื่องยนต์จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามมาครับ สภาพเครื่องยนต์ Isuzu D-Max All New 1.9 Blue Power คันนี้นะครับ สภาพเครื่องยนต์ในเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมๆรถไม่เคยแกะไม่เคยถอดทำอะไรกับเครื่องมาเลยนะครับโดยเครื่องเดิมสภาพสวยมาก เครื่องยังใหม่อยู่เลยนะครับ รถไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ ไม่มีชนไม่มีจมน้ำนะครับ ตรงนี้การันตีได้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ลูกค้าที่ชอบเป็น Isuzu 1.9 นะครับ ก็เข้ามาชมเข้ามาดูได้นะครับ ก็ขอฝาก All New 1.9 Blue Power หล่อๆคันนี้ไว้ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ชอบนะครับ ที่ตกแต่งด้วยฝากระโปรงคาร์บอนแม็กซิ่งขอบ 18 นะครับ แล้วก็ติดตั้ง Defi ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ชุดแต่งมูลค่า 30,000 บาทที่ทางเฮียสุพจน์จัดให้ลูกค้าก็ถือว่าคุ้มมาก และก็ที่สำคัญคือผ่อนแค่ 5,000 เท่านั้นนะครับ ออกรถ0 บาทนะครับ ช่องทางการติดตามนะครับ ที่ลูกค้าสามารถติดตามโปรโมชั่นดีๆ จากทางเต็นท์รถสุพจน์มอเตอร์เซลได้ก็จะมีหลักๆ 4 ช่องทางเลยนะครับ ก็ www.supotmotorsale.com นะครับ ทาง Facebook Fanpage รถมือ 2 ฟรีดาวน์บริษัทสุพจน์มอเตอร์เซลกระบะซิ่งนะครับ แล้วก็ทาง Line เอ็ดนะครับ Line เอ็ดสุพจน์ SUPOT นะครับ แล้วก็ทาง YouTube Channel นะครับ ในช่อง YouTube ของเราก็มีพิมพ์ว่าสุพจน์มอเตอร์เซลก็ขึ้นแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ลูกค้าท่านใด อยากจะมีรถใช้ก็ไม่มีเงินแต่อยากมีรถต้องที่สุพจน์มอเตอร์เซลครับ ขอฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ 0810822220 ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะครับ 0810822220 นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ